นะคะ
ครับผมก็จริงๆที่ถูกเลือกมาเป็นคนเดียวโค้ชในวันนี้ก็เพราะว่าอีก3คนไม่ว่างนะครับ ก็เลยมาคนเดียวไปก่อนเพราะทุกคนกำลังซ้อมอยู่ที่สตูดิโอในขณะนี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณแฟนๆที่โหวตกันเข้ามา ที่ทำให้ คนที่ร้องเพลงเก่งๆแล้วก็ อาจจะเลยวัยเลยความฝันหรือว่าติดภารกิจอะไรบางอย่างซึ่งออกเทปไม่ได้ได้มีโอกาสขึ้นเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอพี่โอกล่าวอะไรสักนิดนึงนะคะ
ก็ จริงก็ขอบคุณเทปแต่ว่าผมคิดว่าคนที่ต้องขอบคุณที่สุดก็คือคนที่เข้ามาแข่งทุกคนนะครับ พวกเราไม่ได้ดูครบทุกคนแต่ว่า 140 คนสุดท้ายที่มาในรอบ Blind Audition ก็ทำให้ คนที่อยู่ในสตูวันนั้น 4 วันเต็มๆเนี่ยมีความสุขนะครับ แล้วผมก็คิดว่าที่เหลือที่ได้ออกทีวีก็ทำให้ทุกคนมีความสุขขอบคุณพวกเขาทุกคนด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทีมงานนะคะที่สร้างรายการดีๆให้กับเรานะคะพรุ่งนี้เป็นรอบอะไรคะคุณ